สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เวลาประมาณตีสองครับ อันนี้เป็นคลิปพิเศษครับ หัวข้อคือให้ทุกท่านระวังนะครับ เศรษฐกิจโลกจะมีปัญหาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ ไปสิ้นสุดจนในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ จริงๆมันจะมีการเริ่มนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนาครับ เรื่องการงานนะครับ จะเริ่มมีปัญหาครับ คนจะเริ่มตกงานมากขึ้นครับ เงินจะเหมือนกระดาษนะครับ คือเงินเฟ้อซื้ออะไรไม่ได้ มีเงินแล้วไม่สามารถที่จะนะครับยังชีพให้มันจบเดือนชนเดือนหรือว่านะครับ ให้มันสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้สินค้าจะราคาแพงขึ้นครับ แต่ในช่วงดังกล่าวยังไม่หนักครับ มันจะเริ่มในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปครับ ทีนี้ในช่วง ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ข้าวของจะเริ่มแพงขึ้น คนจะตกงานมากขึ้น อาจจะเกิดเฉพาะนะครับ มีการใช้เครื่องจักรนะครับ มาแทนคนแล้วก็ทำให้คนในโลกนั้นตกงานมากขึ้น ประกอบกับอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นในบางประเทศนะครับ แต่ประเทศไทยอาจารย์ว่ายังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเกี่ยวกับเรื่องดวงประเทศไทยให้ฟังก่อน เอาดวงโลกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีสงครามเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ช่วงที่หนักที่สุดของเศรษฐกิจนะครับ ของดวงโลกในปีนี้จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ ช่วงนั้นจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะครับ เตรียมรับมือกับเศรษฐกิจโลกที่จะมีปัญหานะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาต่อมาอีกเรื่อยๆครับ มีปัญหาทั้งด้านนะครับ การตกงานแล้วก็สงคราม การจ้างงานใหม่น้อยลง และเกิดค่านิยมผิดๆ เช่นนะครับ จะทำงานไปทำไมอยู่ไปวันๆใช้ชีวิตนะครับ โดยให้รัฐบาลของแต่ละประเทศเลี้ยงดูก็คือว่าเหมือนกับมีค่านิยมว่านะครับ เราจะต้องอะไรครับ ให้รัฐบาลแต่ละประเทศดูแลประชาชนคนก็เลยจะอะไรครับ ตกงานว่างงานมากขึ้นก็คือไม่ยอมทำงานแล้วก็ให้รัฐบาลนะครับ เลี้ยงดูทำให้เศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาในหลายประเทศและบางประเทศนะครับ ที่กำลังจะเริ่มเกิดสงคราม อาจจะมีการสงครามภายในประเทศและมีสงครามระหว่างประเทศในช่วงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเศรษฐกิจถดถอยที่ร้ายแรงมากนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่วันช่วงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมและนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมและนะครับตรงนี้ให้ระวังเรื่องข่าวปลอมเกี่ยวกับการลงทุนไม่ควรลงทุนอะไรจากการที่ขาดการวิเคราะห์หรือเห็นว่าเขาไปลงแล้วได้นะครับให้ระวังในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่อยๆมามากขึ้นครับและหลังจากนั้นนะครับจะมีนะครับ shock wave รอบที่สองคือในช่วง นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะครับอันเนี้ยนะครับอาจารย์มองตามดาวแล้วทั้งโลกจะมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเพราะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจอาจจะมีการหักหลังเกิดสงครามเกิดขึ้นและนะครับจะเริ่มมีการใช้อาวุธหนักนะครับอย่างที่เรากลัวกันในภาคพื้นดินซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเป็นการโจมตีทางด้านข่าวสารข้อมูลนะครับคราวนี้จะเริ่มมีการยกพลไปตีกันเกิดขึ้นนะครับก็ฟังคลิปนี้แล้วไว้จดไว้นะครับแชร์หรือส่งต่อนะครับแล้วผิดถูกค่อยมาว่ากันหลังจากวันที่สามพฤศจิกายนครับยังไงวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียน หก เดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับสวัสดีครับ